สวัสดีค่ะคานิจิวา
こんにちは
วันนี้ใหม่จัง Channel กับ
สายลุงค่ะ
หรือเรียกสั้นๆว่าโปรแกรมเมอร์นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันคะ
ไปเที่ยวเสาชิงช้าค่ะ
อยู่ที่สถานีอะไรเอ่ย
อยู่สถานีสามยอด
ใช่แล้ว เดี๋ยวตามกันมาเลยนะ ว่าจะเป็นยังไงคะ ไปเลยค่ะ รถมาแล้ว ไปไกล ไปเลยค่ะ ดูเพื่อนทำหน้าตื่นเต้นมาก ไอโยไอโย
กูตื่นเต้นกูตื่นเต้นหมาชอบหมา
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ บนรถ
อยู่ที่ไม่รู้ค่ะ
ที่ไหนกันคะ หัวหัวเถิกมาก
เอ อ หัวเธอนะวันนี้เตรียมมาอย่างดี
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เสาชิงช้า นี่ค่ะ จุดเช็คอินนะคะ ถ่ายรูปสวยด้วย เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่ารูปภาพเราออกมาจะเป็นยังไงค่ะ ตามมาเลยค่ะ ว้าว เป็นไงบ้าง
อืม
นี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะมันรอบๆจะเป็นลาน วันนี้วันหยุดทุกร้านจะปิดหมดเลย <laughs> วันนี้อากาศไม่ร้อนเนาะร้อนไหมวันนี้อากาศดีอ่ะ
ไม่ร้อนไม่ร้อนเหมือนฝนจะตก
ไม่ ไม่มีแดดเลยเนาะ มาเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันนะคะเย้ <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ร้านของหวาน เอาอะไรจ๊ะ
รอเข้าถึง
เอาบัวลอย บัวลอยน้ำขิงค่ะ เพื่อนสั่งอะไรคะ
เต้าคุณ เต้าทึงแต่เลือกใส่ได้ไหมอ่ะ ค่ะ อ่ะอ๋อ
สั่งได้เลย
มีลูกตาลไหม ไม่มีเหรอ เอาวุ้นมะพร้าว ค่ะแล้วก็ พุทรามีไหมพุทรา อันนั้นอะไรอ่ะ เกาลัด เกาลัดเอาเกาลัด ไว้ค่ะ ค่ะ
เด็ก
แล้วนี่อะไร เบียร์อะไร
หัวปะอ้าจ้ะ
อ๋อไม่เอาค่ะอันนี้ค่ะ น้ำอะไรคะ น้ำลำไยค่ะ สองถ้วยแปดสิบจ้า น้ำขิงเดี๋ยวเอาไปซื้อให้นะคะ
เท่าไหร่นะน้ำขิง
แปดสิบจ้ะสองที่
สองที่แปดสิบ ร้อนจัง สองที่แปดสิบแปลมาดิ จ่ายหน่อย อันนี้นะคะคือบัวลอยน้ำขิงค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ร้อนมากเลยค่ะ ทำไมบัวลอยกูแตกด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ต่อไปกันนะคะว่าจะไปที่ไหนกันต่อค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ถนนท่าเตียนค่ะ เดี๋ยวมาดู ว่าข้างในร้านมีอะไรบ้าง ไหนโชว์หน่อยสิ เออสวยสวยอันนี้น่ารักดี ค่ะจำ ตอนนี้มีเซลล์ด้วยนะคะ เอออันนั้นก็สวยดีลายไทยนะ แต่สีนี้สวยกว่าสีชมพู ได้ยังเอาตัวไหน แต่ตัวนี้น่ารักดีตัวเนี้ยเออ แต่เพื่อนก็ได้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ร้านหลงเตียน ตามมาเลยค่ะข้างในเป็นยังไงคะ บรรยากาศรอบๆได้สิ ว้าว โอ้โห ตามมาเลยค่ะ ว้าว อันนี้ทางขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นสไตล์ประมาณนี้ นั่งบาร์เดี๋ยวไปนั่งบาร์ สวัสดีค่ะ
จองไว้หรือเปล่าครับ
จองไว้ตอนห้าโมงแต่ขอมาก่อน
ชื่อเล่นนะฮะ
ชื่อใหม่ แต่ว่าที่จองเป็นชื่อจริงนะ
จองไว้ อ๋อกมลวันใช่ไหมครับกี่ที่ครับ
สอง
โอเคครับได้
ตามสบายเลยใช่ไหม
ได้ผมคือตอนนี้มันด้านจะจะนั่งด้านนอกไหมครับหรือว่ายังไง
ได้นั่งได้ใช่ไหม
ได้ได้ครับขออนุญาตวัดอุณหภูมิ
อ๋อได้ได้ค่ะ บรรยากาศดีมากนะ นี่คือบรรยากาศในร้านค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ อืม มีปลาหมึกที่เธอชอบด้วยนะคะฉันไม่กินปลาหมึก เอาเครื่องดื่มก่อน
เอาวิวใช่ไหมครับ
<laughs> เอาอะไรเพื่อนสั่งสิ
ผมส้มต
อยากทานเป็นแบบไหนครับ เบาๆหรือว่าจะทานเครื่องดื่มก่อน
อยากทานเป็นเครื่องดื่มก่อน
เครื่องดื่มเนี่ยสนใจเป็นคราฟต์เบียร์หรือเปล่าเอ่ย
คราฟต์เบียร์ใช่ไหม
คราฟต์เบียร์ดูหน้าตู้จะอัปเดตกว่าครับหรือว่าถ้าเกิดจะต้องการพวกค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ลุงกิน กินแบบไหนลุง ค็อกเทลเพื่อนคงไม่ไหว
คราฟต์เบียร์ดูหน้าตู้ดีกว่าเพราะว่าบางตัวในนี้ไม่อัปเดต
ได้ได้
เอาคราฟต์เบียร์แบบไหนครับเบาๆหรือว่า
เบาๆอันนี้หนูคนชอบเลยโฮกาเด้นโรเซ่
งั้นเอาโรเซ่เลยเนาะ
เอาสองก็ได้ให้เพื่อนนี่ก็ได้
โอเค ได้ครับผม เอาแก้วด้วยไหมครับแก้วด้วยเนาะ
เอาของหนูไม่ต้องแก้วค่ะ
แก้วใบเดียว
ไปเดี๋ยว
โอเค
เอาเอาโรเซ่มาให้นะคนละขวด
ำฮะ
เอาโรเซ่มาให้คนละขวด
เนี่ย
เบา
นี่จ้ะ
ๆมาชโยกัน มา กำกำไป <laughs> เอาอะไรดื่มอะไร
เอา
เอาเป็นเมนูอะไรอ่ะ
มัน อยากกิน อยากกินอะไร ไหนของดีของจริง
พี่เมนูอะไรแนะนำบ้าง อันนี้เหรอแนะนำเมนูแนะนำ เอาอะไรลุงสั่งเลยบัวเป็นผัดไทยกุ้งสดก็ได้ คุณสายลุงคะเซฮายหน่อยค่ะ
ไม่
<laughs> อันนี้ก็คือ เราก็มานั่งชิวๆจิบเบียร์เย็นๆกันที่ หลงเตียนนะคะ มองเห็นวัดอรุณด้วยนู่นวัดอรุณ อันนี้ก็คือเมนูอาหารเราวันนี้นะคะจิบเบียร์ชิวๆ
ถ้าไม่ก่อสร้างอยู่นี้จะดีมาก
ใช
ก่อสร้าง
่
อืม ตกบังบรรยาก
As soon as we land, you'll know where I am. Down by the ocean, my ass in the sand, a beer in my hand, singing songs of redemption. Oh, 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 oh. Every Will be alright. Singing, oh, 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 oh. We'll dance until the morning light. Santa Teresa, we found paradise here. When the sun is shining and the surf is up, this is heaven, this is love. Santa Teresa, we found paradise here. Yeah. Now my only plan's to work on my tan. This is our vacation. We're sleeping in, we're hanging out. It's pure rejuvenation. Oh, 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 oh. Everything will be alright. Singing, oh, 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 oh. We'll dance until the morning light. Santa Teresa, we found paradise here. When the sun is shining and the surf is up, this is heaven, this is love. Santa Teresa, we found paradise here. Let's have another ice cold beer. Yeah. Let's have another ice cold beer.